สวัสดีค่ะ ฉัตรศินี หาญกิติชัย ผู้อำนวยการกลุ่มพัฒนาแม่บ้านเกษตรกรและเคหกิจเกษตรค่ะ
สวัสดีค่ะ สุตาภาทองสมจิต นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการค่ะ บทบาทการเป็นเจ้าหน้าที่ส่งเสริมการเกษตร ที่มีหน้าที่ดูแลงานส่งเสริมเคหกิจเกษตร เราจำเป็นต้องเข้าใจและปรับตัวให้สอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงด้านเทคโนโลยีดิจิทัล การจัดการข้อมูล และการพัฒนาทักษะในชุมชน การมีองค์ความรู้ที่เหมาะสม จะช่วยให้เราสามารถสนับสนุนเกษตรกรได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะ ในตอนที่ 3.2 นี้ เราจะมาร่วมกันสำรวจค่ะว่า องค์ความรู้ที่จำเป็นในงานส่งเสริมเคหกิจเกษตรยุคดิจิทัล มีอะไรบ้างค่ะ หากผู้เรียนพร้อมแล้ว สามารถเข้าสู่เนื้อหาบทเรียนได้เลยค่ะ วิกฤตการณ์อาหารโลกยังคงเป็นประเด็นสำคัญที่ทั่วโลกให้ความสนใจอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่ช่วงปลายพุทธศักราช 2551 ที่เกิดปัญหาราคาอาหารสูงขึ้น และความกังวลเรื่องความไม่มั่นคงด้านอาหารในอนาคต ทำให้นานาประเทศและองค์กรระหว่างประเทศ ร่วมกันหาแนวทางการจัดการอย่างจริงจัง สำหรับงานส่งเสริมเคหกิจเกษตร ซึ่งมีเป้าหมายเพื่อสร้างความมั่นคงด้านอาหารในครัวเรือนและชุมชน โดยเน้นอาหารที่ปลอดภัย มีคุณค่าทางโภชนาการ และสามารถพึ่งพาตนเองได้ ไม่ว่าจะเป็นการปลูกพืช เลี้ยงสัตว์ หรือประมง พร้อมสำรองอาหารไว้ในช่วงเวลาวิกฤต ผอ.ช่วยเล่าให้เราฟังหน่อยค่ะว่า องค์ประกอบสำคัญของความมั่นคงด้านอาหารมีอะไรบ้างคะ
ค่ะ งานส่งเสริมเคหกิจเกษตร เป็นการดำเนินงานที่มุ่งเน้นให้ครัวเรือนเกษตรกรมีอาหารบริโภคอย่างเพียงพอ เพราะฉะนั้นอาหารต้องมีความปลอดภัย มีคุณค่าทางโภชนาการที่เหมาะสม โดยการส่งเสริมความมั่นคงด้านอาหารในครัวเรือนและชุมชนมี 4 องค์ประกอบได้แก่ ประการแรกคือ การมีอาหารเพียงพอ โดยการส่งเสริมให้เกษตรกรมีอาหารผลิตเพื่อบริโภคอย่างเพียงพอและเหมาะสม ต่อมาการเข้าถึงอาหาร คือการส่งเสริมให้เกษตรกรทราบถึงวิธีการประกอบอาหารที่ถูกต้อง และบริโภคอาหารที่มีคุณค่า จากนั้นก็คือการใช้ประโยชน์จากอาหาร การที่เกษตรกรสามารถผลิตอาหารที่มีความปลอดภัย ตลอดห่วงโซ่อาหาร และทราบวิธีการลดการสูญเสียของผลผลิตการเกษตร และสุดท้ายคือเสถียรภาพด้านอาหาร คือการที่เกษตรกรสามารถเข้าถึงอาหารอย่างเพียงพอตลอดเวลา ไม่มีความเสี่ยงต่อการขาดแคลนอาหารทั้งในเวลาปกติและภาวะวิกฤตค่ะ
ในส่วนขององค์ความรู้ด้านการส่งเสริมการจัดการบ้านเรือนและสิ่งแวดล้อมล่ะคะผอ.ส่วนนี้มีรายละเอียดอย่างไรบ้างคะ
การส่งเสริมการจัดการบ้านเรือนและสิ่งแวดล้อม เป็นเรื่องของการส่งเสริมให้เกษตรกร จัดการบ้านเรือนแบบบ้านเกษตรสมบูรณ์ ที่มีการจัดการและปรับปรุงองค์ประกอบต่างๆของบ้านให้เกิดประโยชน์สูงสุด เพื่อคุณภาพชีวิตและสิ่งแวดล้อมที่ดี โดยการจัดการบ้านเรือนแบบบ้านเกษตรสมบูรณ์นี้ มีความสำคัญหลายด้านค่ะ ไม่ว่าจะเป็น 1. การทำให้บ้านมีพื้นที่เหลือใช้เพิ่มขึ้น เกิดความเป็นระเบียบเรียบร้อย อากาศถ่ายเทสะดวก 2. ลดปัญหาค่าใช้จ่ายในครัวเรือน และต้นทุนการอยู่อาศัย จากการเลือกใช้เครื่องใช้ภายในบ้านที่ประหยัดพลังงาน 3. บ้านมีความปลอดภัย จากการจำแนก จัดเก็บสิ่งของให้เป็นระเบียบในสถานที่ที่เหมาะสม 4. มีอาหารปลอดภัยและเพียงพอให้สมาชิกในครัวเรือนไว้บริโภค จากการจัดสรรพื้นที่เพื่อปลูกพืชผักสวนครัว 5. และยังทำให้บ้านเป็นแหล่งบ่มเพาะ อุปนิสัย ความประพฤติที่ดีงามให้กับคนในครอบครัวด้วยค่ะ
เราอาจสรุปได้ว่า บ้านที่เป็นระเบียบเรียบร้อยจะส่งผลในทุกแง่มุมของชีวิต ดังนั้นการจัดการบ้านเรือนในรูปแบบบ้านเกษตรสมบูรณ์จะเกิดขึ้นได้ ต้องมีความพร้อมที่จะปรับเปลี่ยนทั้งมุมมองความคิดและการใช้ชีวิตนะคะ ถ้าจะกล่าวถึงสภาพแวดล้อมในการทำงาน มีความสำคัญต่อวัฒนธรรมในที่ทำงาน และประสบการณ์ของพนักงานอย่างยิ่งค่ะ เนื่องจากการมีสภาพแวดล้อมการทำงานที่ดีจะส่งผลต่อทุกสิ่ง ตั้งแต่ระดับความเครียด สุขภาพจิต ไปจนถึงประสิทธิภาพการทำงานเลยใช่ไหมคะผอ.
ใช่แล้วค่ะ เพราะฉะนั้นการปรับปรุงสภาพแวดล้อมและท่าทางการทำงาน หรือที่เรียกว่าอาชีวอนามัย จึงมีความสำคัญในเรื่องของการป้องกันและส่งเสริมสุขภาพอนามัย ป้องกันโรคอันเกิดจากการประกอบอาชีพ รวมทั้งอุบัติเหตุต่างๆ เพื่อให้การทำงานมีประสิทธิภาพ ซึ่งการปรับปรุงสภาพแวดล้อมการทำงานประกอบด้วย 3 แนวทางด้วยกันค่ะ แนวทางแรก ปรับเปลี่ยนการใช้วัตถุดิบที่เป็นสารอันตราย โดยเลือกใช้สารอื่นที่มีอันตรายน้อยกว่าทดแทน แนวทางที่ 2 แยกกระบวนการผลิตที่เป็นอันตราย หรือแยกผู้ปฏิบัติงานที่ไม่เกี่ยวข้องโดยตรงออกนอกบริเวณ และแนวทางสุดท้าย ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการทำงานให้เหมาะสมและปลอดภัยค่ะ
จะเห็นได้ว่าการปรับปรุงสภาพแวดล้อมในการทำงาน จะช่วยให้ทุกท่านตระหนักถึงความสำคัญของการสร้างพื้นที่การทำงานที่ปลอดภัย มีประสิทธิภาพ เอื้อต่อการพัฒนาศักยภาพในการทำงาน และดูแลให้เกษตรกรมีสุขภาพอนามัยที่ดีด้วยค่ะ ถัดมาหัวข้อนี้น่าสนใจมากเลยค่ะ การเพิ่มรายได้ให้กับครอบครัวเกษตรกร องค์ความรู้ด้านไหนที่สำคัญบ้างคะผอ.
การส่งเสริมอาชีพเสริมเพื่อเพิ่มรายได้ให้ครอบครัวเกษตรกร เป็นการสนับสนุนให้ใช้ศักยภาพของพื้นที่ ภูมิปัญญาท้องถิ่น และทรัพยากรในชุมชนอย่างเต็มที่ ไม่ว่าจะเป็นการแปรรูปผลผลิตการเกษตร การทำจักสาน ศิลปประดิษฐ์ หรือผลิตภัณฑ์จากผ้า เพื่อเพิ่มมูลค่าสินค้าและสร้างรายได้ค่ะ โดยการส่งเสริมเพิ่มรายได้ จะใช้การวิเคราะห์ศักยภาพของสินค้า และบริการด้านการเกษตรได้แก่ 1. การวิเคราะห์เพื่อจัดทำแผนการผลิต เป็นการศึกษาถึงความพร้อมของการผลิตสินค้า 2. การวิเคราะห์เพื่อจัดทำแผนการตลาด เพื่อให้เห็นถึงขั้นตอนของกิจกรรมที่จะกระตุ้นความต้องการของผู้บริโภค 3. การวิเคราะห์เพื่อจัดทำแผนด้านการจัดการบุคคล เพื่อเห็นถึงความสัมพันธ์ของงาน และกำหนดหน้าที่รับผิดชอบ 4. การวิเคราะห์เพื่อจัดทำแผนด้านการดำเนินกิจการที่มีการกำหนดและปรับกลยุทธ์การดำเนินงานให้สอดคล้องกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น 5. การวิเคราะห์เพื่อจัดทำแผนด้านการเงิน ซึ่งเป็นตัวชี้วัดความสามารถในการบริหารจัดการว่าประสบความสำเร็จหรือไม่ และ 6. ปัญหาในการวิเคราะห์โครงการทางธุรกิจการเกษตร เป็นการวางแผนฉุกเฉินเพื่อรองรับความผิดพลาด หรือเหตุการณ์ที่คาดไม่ถึงนั่นเองค่ะ
ปัจจุบันเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร รวมทั้งปัญญาประดิษฐ์ มีส่วนสำคัญต่อการดำเนินชีวิตของมนุษย์เป็นอย่างมากในทุกมิตินะคะ โดยเฉพาะเป็นตัวช่วยในการเพิ่มผลผลิต ลดต้นทุน และเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานค่ะ ผอ.คะ ในงานส่งเสริมเคหกิจเกษตร เราสามารถนำเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร รวมทั้งปัญญาประดิษฐ์มาใช้ประโยชน์ด้านใดบ้างคะ
เราสามารถประยุกต์ใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ การสื่อสาร และปัญญาประดิษฐ์ในงานส่งเสริมเคหกิจเกษตรได้หลายด้านค่ะ เช่น การวิเคราะห์ข้อมูลปริมาณมาก เพื่อช่วยเกษตรกรระบุพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากภัยพิบัติ ช่วยแก้ปัญหาการขาดแคลนทรัพยากรและแรงงานได้ดี รวมทั้งปรับปรุงการผลิตพืชอย่างยั่งยืน นอกจากนี้ยังเป็นเครื่องมือที่ช่วยให้องค์กรต่างๆ รับมือกับความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในภาคเกษตรสมัยใหม่ เช่น การวิเคราะห์เชิงคาดการณ์ในการตัดสินใจ วางแผนการผลิตสินค้า การวินิจฉัยโรคพืช การวินิจฉัยศัตรูพืชและธาตุอาหารในไร่นา การหาข้อมูลพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากภัยพิบัติ เพื่อเตรียมความพร้อมในการรองรับต่อความเสียหายที่อาจเกิดขึ้นได้อย่างทันเวลา และค้นหาข้อมูลตลาดสินค้าเกษตร เพื่อใช้ในการพัฒนาสินค้าและผลิตภัณฑ์ให้ตรงกับความต้องการของตลาดค่ะ
และทั้งหมดก็เป็นเนื้อหาบทเรียนในตอนที่ 3.2 องค์ความรู้ที่จำเป็นในงานส่งเสริมเคหกิจเกษตรยุคดิจิทัลค่ะ
เราอาจสรุปได้ว่า การส่งเสริมเคหกิจเกษตรในยุคดิจิทัล ไม่ได้เป็นเพียงการถ่ายทอดเทคโนโลยี แต่ยังหมายถึงการสร้างความเข้าใจ การพัฒนาศักยภาพของเกษตรกร และการใช้ข้อมูลเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการผลิต และการจัดการที่ยั่งยืนอีกด้วยค่ะ
ต่อไปผู้เรียนจะได้ทำความเข้าใจถึงกระบวนการส่งเสริมเคหกิจเกษตรค่ะ เราจะไปดูกันว่าในแต่ละขั้นตอน เจ้าหน้าที่ส่งเสริมการเกษตรต้องดำเนินการอย่างไรบ้าง ผู้เรียนสามารถศึกษาต่อเนื่องได้ในบทที่ 4 เลยค่ะ